ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาชมบรรยากาศวิวสวนมะพร้าวนะครับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับที่เป็นสวนมะพร้าวอยู่แล้วนะครับที่ดินแปลงนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลโรงเข้อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับพอเอ่ยชื่อสมุทรสาครอำเภอบ้านแพ้วนะครับหลายๆท่านก็จะนึกถึงมะพร้าวน้ำหอมเลยนะครับของเราใช่เลยนะครับแปลงนี้นะครับครับที่ดินของเรานะครับเนื้อที่ สิบสามไร่เศษนะครับเป็นสวนมะพร้าวประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจะยกเป็นร่องสวนนะครับแล้วก็ตามนี่นะครับเราก็จะทำเป็นร่องสวนแล้วก็ ร่องน้ำไว้นะครับผสมผสานกันไปด้านบนก็ปลูกมะพร้าวด้านล่างก็เลี้ยงปลาได้ด้วยนะครับเนี่ยบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับผมนั่งอยู่นี้นะครับโอ้โหสดชื่นมากนะครับได้ชิมรสชาติมะพร้าวน้ำหอมหวานๆแล้วก็อยู่ใต้ต้นมะพร้าวนะครับบรรยากาศสุดยอดเลยนะครับครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับที่ดินของเรานะครับติดถนนดำเลยนะครับ จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับวิ่งไปประมาณเก้ากิโลนะครับเราจะไปถึงถนนพระรามสองนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับเราวิ่งไปยี่สิบเก้ากิโลนะครับเราจะไปถึงตัวจังหวัดสมุทรสาครนะครับแล้วก็ถ้า เอฟ ซี ผมนะครับท่านใดที่มาจากทางเวสเกตนะครับจากตัวนี้นะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดกิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงศาลายาก็อยู่ที่ห้าสิบสามกิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้ไปถึงจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่เก้าสิบห้ากิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางของ เอฟ ซี ผมนะครับว่าใครที่มาจากทางไหนใกล้นะครับ ในของเราหน้ากว้างติดถนนดำนี่เลยนะครับ ถือว่าเหมาะมากเหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินนะครับเป็นสวนมะพร้าวนะครับเพื่อที่จะต่อยอดนะครับเก็บมะพร้าวขายนี่ได้เลยนะครับ นี่ครับผมให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะนี่ครับ เนี่ยพอเราเข้าไปนี่นะครับนะเนี่ย ก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับที่เป็นชาวสวนนะครับนะ นี่นะครับของเราบรรยากาศโดยรวมนะครับถือว่าโอเคนะนี่ครับเป็นบรรยากาศบ้านสวนนะครับอยู่ ใกล้ๆกับกรุงเทพนะครับ นี่นะครับครับที่ดินของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับนะประมาณนี้เลยประมาณต้นมะพร้าวนี่นะครับ นี่นะครับนะเนี่ยประมาณต้นมะพร้าวนี่นะครับ แล้วก็ของเรานะครับหน้ากว้างไปกับถนนนี่นะครับจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าเมตรนะครับตรงๆไปนี่เลยนะครับแล้วก็ส่วนด้านความลึกนะครับ นะครับของเราจะเป็นเหมือนกับคันนะครับคันที่เรายกคันขึ้นมานะครับเป็น คันสำหรับเอาไว้เวลาเราเข้าไปไปขนมะพร้าวขนอะไรครับเนี่ยเป็นคันของเรานะเนี่ยครับเราจากตัวนี้นะครับเราตรงไปถึงด้านท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับจะลึกอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบเมตรนะครับด้านแถบนี้จะลึกอยู่ประมาณสองร้อยยี่สิบเมตรนะครับนะ ของเราถ้าเป็นด้านแถบนู้นนะครับจากถนนเข้าไปถึงท้ายแปลงจะลึกอยู่ประมาณสองร้อยเมตรนะครับของเราจะเฉียงเฉียงนิดนึงนะครับแต่ไม่น่าเกลียดเลยใช้ได้นะครับ นี่ครับผมจะพาดูด้านหน้าถนนก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศวิวสวนกันนะครับรับรองว่าหลายๆท่านที่ดู รีวิวนี้ชอบแน่นอนนะครับเพราะว่าจะคือในสวนของเรานะครับมะพร้าวกำลังออกช่อนะครับนี่นี่ให้ชมเรียกน้ำย่อยก่อนนะนี่ครับ นี่นะครับนี่นี่นี่เลยนะครับ ต้นมะพร้าวอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบมากนะครับถือว่ายัง ยังไม่โทรมเลยนะครับเพราะว่าเป็นมะพร้าวอ่าหนุ่มสาวนะครับ นี่ไหมนี่นี่ครับออกช่อนะ เนี่ยดูกล้วยนะครับ เนี่ยช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงกล้วยมีราคานะ <laughs> กล้วยมีราคาเพราะว่าเมื่อก่อนเป็นไงน้ำมันนะลุงเนาะเมื่อก่อนเนี่ยตอนน้ำมันไม่แพงนี่กล้วยไม่มีราคา โหตอนนี้ได้สักหวีหนึ่งไปแขวนไว้ตรงที่ทำงานนะครับ
ลุงงามมาก
อ่า นี่ครับแล้วก็ด้านหน้าของเรานะครับนะ ก็มีมะลุมนะครับเนี่ยสำหรับคนที่ชอบ อ่าเอาไปผัดกะเพรา
แกงส้มครับ
ออกแกงส้มขอบคุณครับที่รับให้
เดี๋ยวก็ไปต้มพะโล้
ลุง ลุงบอกจะเล่นอะไรเตรียมกันหน่อยนะลุงเนาะ
ไม่ได้ถ้าไม่ฟังว่าเดี๋ยวก็ไปแกงส้มแล้วอีก
โอเคมะลุมเอาไปแกงส้มนะอย่าอย่าเอาไปไปอะไรอย่างผมเนี่ยผมไม่ได้หรอก เอฟ ซี ผมจะรู้นะครับว่าคุณเสกจอมหลุดเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับ อ้าวหลายๆท่านคงจะอึดอัดนะครับว่าอยากจะรู้ว่าที่ดินสวนมะพร้าวของเราเนี่ยขายไร่ละเท่าไหร่นะครับเนี่ยหลายๆท่านก็จะรอฟังอยู่นะว่าขายครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ แปดแสนห้าหมื่น นะครับเป็นไงราคาสุดว้าวเลยนะครับเป็นสวนมะพร้าวนะครับนี่เนี่ย เนี่ยครับมะพร้าวน้ำหอมนะครับ สวยเลยนะครับ เรายกล่องสวนไว้หมดนะครับแล้วก็ล้อมรอบของเรานะก็จะเป็นร่องน้ำนะครับ เนี่ยมาตามนี้เลยนะครับหน้ากว้างมากนะครับ เนี่ยทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยครับจะเป็นบรรยากาศคือวิวสวนนะครับเดี๋ยวผมพาดูด้านหน้าถนนส่วน ด้านในเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับบรรยากาศได้เลยนะครับ นี่นะครับจากถนนด้านแถบโน้นนะครับที่ผมยืนอยู่ตรงจุดแรกนะครับพอมานี่ปุ๊บนะครับติดถนนนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าเมตรนะครับของเราก็มาถึงประมาณเนี้ยเนี่ยนะครับประมาณต้นมะพร้าวนี่นะครับนะเนี่ยครับ แล้วก็ส่วนด้านนี้ตรงออกไปนะนี่ครับตรงออกไปด้านเนี้ยก็จะไปทาง ถนนเส้นพระรามสองนะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณเก้ากิโลนะครับจะเข้าออกได้หลายทางนะครับไปทางนี้ก็ไปได้นะครับหรือว่าเราจะกลับทางเนี้ย เราก็สามารถที่จะไปได้นะครับ เนี่ยแล้วก็ส่วนด้านฝั่งนี้นะจากนี้นะครับไปถึงช่วงท้ายแปลงนะครับจะลึกอยู่ประมาณสองร้อยเมตรนะครับเห็นไหมก็คือ จะเฉียงๆนิดนึงแต่ไม่น่าเกลียดนะครับใช้ได้นะครับ เนี่ยพอเข้ามาปุ๊บนะ ส่วนนี้นะครับจะเป็นทางเข้านะครับที่ทางเจ้าของเขา วางท่อนะครับแล้วก็เอารถเข้ามาได้นี่ครับ นี่เห็นไหมนี่ครับของเราจะอยู่ จะเป็นร่องร่องสวนนะครับอันนี้คือเป็นของอีกเจ้าหนึ่ง นี่นะครับนี่เพื่อนบ้านนะนี่ครับ ที่อยู่ด้านตรงนู้นนะครับนะ ส่วนตรงนี้นะครับ อ่าก็จะเป็นของเรานะครับ เนี่ยครับพอเข้ามาในปุ๊บนะเนี่ยส่วนนี้ก็จะเป็นที่ดินของเราแล้วนะครับเนี่ย ครับของของเรานะครับที่ดินของเรานะครับจะเป็นลักษณะเหมือนกับ อ่าเครื่องคิดเลขนะครับก็คือหน้ากว้างหนึ่งร้อยห้าลึกสองร้อยอีกฝั่งหนึ่งสองร้อยยี่สิบนะครับลักษณะนี้เลยนะครับ เนี่ยพอเข้ามานะส่วนตัวนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโคก ของเราที่ทางเจ้าของเอาไว้อ่าหลบแดดหลบฝนนะครับ เนี่ยพอเข้ามานี่นะครับนะอันนี้เราก็จะเห็นเป็น ต้นมะพร้าวแล้วนะครับ นี่นะครับของเรานะครับยกล่องน้ำน้ำใสมากเลยนะครับโอ้โหน้ำน่าอาบมากเลยนะครับ นี่เห็นไหมเนี่ยผม นี่นะครับอันนี้คือเป็นร่องสวนนะครับที่เรายกร่องไว้แล้วปลูกมะพร้าวนะครับมะพร้าวก็เป็นมะพร้าวกำลังหนุ่มเลยนะครับ สามารถเก็บได้กันอีกยาวๆเลยนะครับนี่นี่ต้นนี้นะนี่ครับ เนี่ยต้นนี้กำลังออกลูกแล้วนะครับ เนี่ยเรามาดูแลใส่ปุ๋ยหน่อยนะครับพรวนดินดูแลเขาเนี่ยครับเก็บผลผลิตขายได้ตลอดเลยนะครับ เพราะถ้ามาบ้านแพ้วนะครับหลายๆท่านก็จะนึกถึง น้ำมะพร้าวหวานๆนะครับ นี่นะครับผมต้องมาเปลี่ยนมุมเดินละนะครับเมื่อกี้ผมไปอยู่อีกด้านหนึ่งปึ๊บนะครับส่วนด้านนี้เป็นจุดแรกนะครับเดี๋ยว เอฟ ซี จะงงนะครับ อ่าเมื่อกี้ผมไปพาไปด้านแถบโน้นนะครับประเดี๋ยวมันข้ามไม่ได้นะครับผมต้องมากลับมาจุดเดิมผมละนะครับมาเดินฝั่งนี้นะครับ เห็นพอเข้ามานะครับนะของเราก็จะมีปลูกกล้วยไว้ด้วยนะครับปลูกกล้วยผสมผสานไปกับ มะพร้าวนะครับ มะพร้าวนี่การปลูกนะครับเขาก็จะเว้นระยะห่างนะครับนะเพราะว่าเวลาเขาโตนะครับเขาจะได้โตได้เต็มที่นะครับ นี่เห็นไหมครับเวลาเขาโตเวลาเขา กิ่งของเขายอดของเขานะครับก็จะได้ไม่เกยกันนะครับก็จะเว้นระยะห่าง เนี่ยถือว่าได้ช่วงของเขาเลยนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นคลอง นี่ที่เราเห็นนี่นะครับ เป็นคลองที่อยู่ด้านข้างเรานะครับ เวลาหน้าน้ำฝนตกเยอะๆนะครับเราสามารถที่จะดูดน้ำขึ้นมา ตรงคลองเล็กๆได้เนี่ยครับคลองเล็กๆก็ไหลลงสู่คลองธรรมชาตินะครับ เวลาน้ำไม่พอเราก็สามารถดึงจากน้ำจากเนี้ย มาได้นะครับ เนี่ยส่วนด้านนี้ทั้งหมดนะครับนะผมพยายามหาร่องที่จะพาลงไปเดินด้านล่างนะครับ เพราะตอนนี้ผมเดินอยู่บนคันที่ทางเจ้าของเขาขุดไว้นะครับเนี่ยมะพร้าวแต่ละต้นนะครับออกลูกออกผลหมดแล้วนะครับกำลังดกด้วยนะครับเนี่ยดูจากช่อใหม่ที่เขากำลังเตรียมที่จะแตกออกมานะ นี่ครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นมะพร้าวของเราหมดเลยนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ บอกว่าอยากจะมาชมที่ดินแปลงเนื้อที่ สิบสาม ไร่เศษนะครับอยู่ที่ตำบลโรงเข้นะครับอำเภอบ้านแพ้วจังหวัด จังหวัดสมุทรสาคร แหม่อุตส่าห์พูดมาดีๆเลย <laughs> ทีมงานผมเดินอยู่ข้างหลังหัวเราะเลย <laughs> ถ้าถ้าไม่หลุดนี่ไม่ใช่ผมนะครับหลายๆหลายๆท่านก็บอกว่าคุณเสกจอมหลุดเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับนะนี่ครับ พอมาบ้านแพ้วนะครับเราแวะมา ชิมน้ำมะพร้าวหวานๆนะครับจากสวนนี่คือดีเลยนะครับถ้ายิ่งเป็นสวนของเราเองนะครับเราเก็บผลผลิตนะครับให้ลูกน้องเก็บไปขาย เก็บไปขายกับ ไป ขายตามโรงงานตามได้เลยนะครับนี่เดี๋ยวดู นี่นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับใช้ได้เลยนะครับนี่นะครับเปลี่ยนลงมาเดินอยู่ข้างล่างมานะครับเมื่อกี้อยู่ด้านบนนะครับ เนี่ยด้านบนที่เขาทำคันนะครับนะเนี่ยถ้าเอาทำเป็นคันไว้เลยนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับส่วนนี้ผมมาอยู่ด้านล่างละนะครับ นี่นี่ส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็น สวนมะพร้าวทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยครับมองไปตรงไหนก็จะมีแต่สวนมะพร้าวนะครับมะพร้าวของเรานะครับน่าจะอยู่ราวๆประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ความสมบูรณ์ของต้นนะครับ แล้วก็ความสมบูรณ์ของสวนนะครับถือว่าไม่รกมากนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ดูดูจากน้ำนะครับน้ำก็ใสมากนะครับในน้ำเราสามารถเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรได้เลยนะครับนี่ นี่ครับสีน้ำนี่คือสีธรรมชาติเลยนะครับ ดูนี่ครับแต่ละต้นนะครับ ออกลูกดกมากนะครับ เนี่ยครับสำหรับท่านที่ จะมาเป็นชาวสวนมะพร้าวนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับเรามานี่เรา ไม่ต้องไป อะไรเพิ่มแล้วนะครับเราเพียงแค่มาดูแลนะครับมาดูแลเรื่อง อใส่ปุ๋ยให้เขาหน่อยนะครับดูแลพวกมะพร้าวพวกอะไรเนี่ยครับ เนี่ยครับแต่ละต้นเนี่ยคือถือว่าเป็นต้นที่กำลัง พร้อมผลิตลูกนะครับ เนี่ยถ้ามุมไหนนะครับส่องกล้องให้ เอฟ ซี ผมได้เห็นนะครับผมพยายามส่องกล้องให้ได้เห็นนะครับนะเนี่ยได้เห็นความสมบูรณ์แบบของสวนของเรานะครับ ก็จะมีเป็นบางต้นนะครับที่ ซ่อมใหม่ก็มีนะครับเนี่ยซ่อมใหม่ก็โตแล้วนะครับ นี่นะครับจากด้านถนนนะนี่ครับถนนที่ผมยืนอยู่จุดแรกนะครับมานี่ฟืบมานี่เลยนี่ครับส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นด้านหลังท้ายแปลงที่หนึ่งเรานะครับครับแนวเขตเรานะครับเนี่ยประมาณต้นไม้ต้นมะม่วงเนี่ยนะครับเนี่ยนะส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นคลองนะครับนี่ เห็นไหมเป็นคลองนะครับ เนี่ยส่วนด้านนี้ก็จะตรงๆมานี่เลยนะครับตรงๆที่เดินผมเดินมาเรื่อยๆนะครับ ความลึกนะครับด้านแถบนี้นะครับจากถนนนะครับมาถึงผมนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสองร้อยยี่สิบเมตรนะครับนะ เนี่ยพอสองร้อยยี่สิบเมตรปุ๊บเรามาตัดตรงมุมต้นมะพร้าวนะครับแล้วก็หักเลี้ยวนะครับเห็นไหม นี่นะหักเลี้ยวไปตามเนี่ยนะครับ อันนี้เราก็ไปตามคลองอยู่นะครับนะส่วนด้านนี้นะครับ เนี่ยที่เขาทำเป็น แถวนี้เขาจะเรียกเขาจะเรียกเป็นเป็นวังนะครับเป็นวัง วังกุ้งวังปลานะครับอันนี้นะนี่นะครับวังกุ้งวังปลาหลายๆท่านที่ไม่เคยได้ยินศัพท์ของ ทางมหาชัยนะครับทางสมุทรสาครเขาเรียกกันนะครับแถวนี้เขาก็จะเรียกกันเป็นเป็นวังนะครับวังกุ้งวังปลานะครับ แต่ถ้าบ้านเราก็จะเรียกเป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับก็คือภาษากันแบบบ้านๆนะครับ นี่นะครับ ที่บ่อเลี้ยงปลานะครับของเราก็มาตามชายขอบนี่เลย นี่นะครับ จากด้านแถบนี้นะนี่ครับ นี่นะครับตรงนี้นะ เนี่ยหมุนตัวไปปุ๊บตอนนี้ผมอยู่ด้านหลังนะครับ เนี่ยแล้วก็ไปตามนี่เลยนะครับของเรานะครับด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับจะทำเป็นอ่าอันนี้ไปแล้วนะครับเนี่ยคันคันกันดินแล้วก็เป็นคันกันน้ำไปในตัวด้วยนะครับนี่เลยนะครับยกล่องไปตามนี่เลยนะครับนะ ด้านแถบนี้ไปถึงช่วงแถบ อีกฝั่งหนึ่งของท้ายแปลงก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าเมตรนะครับ นี่ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็น สวนของเราสวนมะพร้าวนะครับ เนี่ยครับเหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินนะครับเป็นสวนมะพร้าวอยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะเก็บผลผลิต ขายส่งตลาดได้เลยนะครับ เพราะว่าออกลูกออกผลแล้วนะครับที่เราเดินมาแต่ละแต่ละต้นนะครับ สามารถที่จะ เก็บลูกส่งตลาดได้แล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับท่านที่มองหาที่ดินนะครับอยู่ไม่ไกลจาก กรุงเทพมากนะครับ การเดินทางการ ส่ง สินค้าส่งมะพร้าวอะไรก็ง่ายๆนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้มะพร้าวก็มีรถมารับถึงที่แล้วนะครับเราให้ลูกค้าเข้ามาตัดถึงที่ได้เลยนะครับ นี่นะครับจากตรงจุดนั้นนะครับนะที่ผมเดินอยู่ปื๊ดเนี่ยผมมาตามนี้เลยนะครับ เนี่ยผมมานี่นะครับ นี่ครับเสาเขตเรานะอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นี่ที่เราเห็นนี่นะครับนะเนี่ยนี่คือเสาเขตของเรานะครับจะอยู่ ตรงช่วงประมาณกลางๆร่องน้ำเลยนะครับ แล้วก็ด้านแถบนี้นะครับ เราก็ไปตาม แนวนี้เลยเนี่ยครับเนี่ยตามชายขอบนี่นะครับนะส่วนนี้ตรงออกไปนี่จะเป็นถนนนะครับถนนที่ นะครับ ส่วนด้านนี้ ก็จะเป็นพื้นที่ด้านข้างนะครับที่ผมให้ดูบ้านคนนะตรงนี้นะ เนี่ยครับสภาพโดยรวมของเราทั้งหมดนะครับก็จะเป็นพื้นที่ปลูกมะพร้าวนะครับ เนี่ยเราก็ไปตามชายขอบนี่เลยนะครับนะเนี่ยที่เห็นเป็นร่องร่องนี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับ สวนมะพร้าวของเรานะครับนะ ครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผมนะครับศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับนัดผมล่วงหน้านะครับท่านใดที่อยากจะชมพื้นที่สวนมะพร้าวนะครับ นะครับหรือว่าท่านใดที่ อยากจะมาดูหน้างานนะครับก็พิมพ์คำว่าวัดโรงเข้นะครับอำเภอบ้านแพ้วก็ได้นะครับก็คือรออยู่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวผมให้ทาง ทีมงานผมนะครับไปรับตรงวัดโรงเข้อำเภอบ้านแพ้วสมุทรสาครนะครับก็เจอกันตรงนั้นนะครับครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านวันนี้ผมเสกสรรและทีมงานก็ bye bye ขอบคุณทุกท่านครับ